จิรสุดามาแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จิรสุดาพาทุกคนมาส่งน้องหงหยกค่ะ ที่สนามบินอุดรธานีค่ะ น้องหงหยกจะกลับไปเรียนหนังสือต่อแล้วนะคะ จะเปิดเทอมวันที่ 4 สิงหาแล้วค่ะ อุ๊ยอดคิดถึงไม่ได้เลยอ่ะ เทอมหน้ามาอีกนะคะ ลูกเดี๋ยวมีเวลา คุณแม่จะไปหานะคะ ทริปนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะคะ ด้วยความปลอดภัยค่ะ ถึงที่หมายอย่างสะดวกสบายค่ะ ถึงหอพักแล้วก็อย่าลืมโทรมาหาคุณแม่ด้วยนะคะ Messenger Direct มาให้คุณแม่ด้วยชื่นใจด้วยนะคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงอ่ะ The Great Architect ของมามี